โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะฮะสำหรับ น้ำยา ยู วี นะฮะ mayhem ตอนนี้ผมเลือกมาสองสีเนาะ พอดีดูใน ภาพในจอแล้วก็สีไม่ค่อยชัดเจนก็เลยตัดสินใจซื้อมาสองอันเลยละกัน มาเทียบกันดูระหว่างตัว laser green กับตัว green ธรรมดานะฮะ อืม ตัวนี้ อ่า ตัวซ้ายจะเป็นเลเซอร์เนาะ ดูตรงหัวมันนะฮะ ตรงหัวเนี่ยจะดูจืดๆหน่อย แต่ส่วนตัว green เนี่ยจะดูเข้มแล้วก็สดมาก ก็เดี๋ยวลองดูว่าตัวเลเซอร์เนี่ยถ้าโดนน้ำแล้วมันจะใสกว่าหรือเปล่า หรือว่าตัว green เนี่ยว่าโดนน้ำปุ๊บแล้วมันจะเข้มหรือยังไงนะฮะ ก็มาดูในส่วนของตัว ยู วี ก่อนที่เรามากระทบนะฮะ อ่า จะสังเกตว่า ตัว ตัว U อ่า ตัวเลเซอร์เนี่ยจะสีจะบาง แต่ว่าตัว green เนี่ยจะ รับแสง ยู วี ได้ดีกว่านะฮะ มันจะ แสงเราจะเห็นได้ชัดเลย ก็เดี๋ยวไม่เป็นไร ผม ทดสอบเลยดีกว่าละกัน โอเคครับ ถึงฉากนี้ก็ขออนุญาตตั้งกล้องเนาะ แล้วก็ ตำแหน่งก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ตัวเลเซอร์จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ แล้วก็ตัว green ธรรมดาจะอยู่ขวามือนะฮะ เดี๋ยวผมลองหยดตัว เลเซอร์ก่อนละกัน โอเค ตัวเลเซอร์หนึ่งหยด นะฮะ ทีนี้มาดูตัว green กันบ้าง โอเค เห็นความต่างชัดแล้วก็คือตัว พอหยดจริงๆแล้วก็ตัวเลเซอร์เนี่ยมันให้แสงที่ดีกว่านะฮะ ส่วนตัว green เนี่ยรู้สึกว่า จะออกเป็นอมเหลืองหน่อยๆนึง แล้วก็ได้สีที่เข้ม ส่วนตัวเลเซอร์เนี่ยผมรู้สึกว่า มันจะใสๆเลยล่ะ ก็คงสำหรับเคสผมก็คงจะเลือกเป็นตัวเลเซอร์แล้วกัน เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วชอบตัวที่แสงมันแรงๆหน่อยแล้วก็ใสนะฮะ โอเค เดี๋ยวตัดไป ดูกันตอน ลงเครื่องเลยดีกว่า นี่นะฮะ laser green นะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ลงไปในหม้อพักแล้วกันเนาะ สักสองหยดแล้วกัน เพราะว่าตะกี้ที่ test ในน้ำแก้วมัน น้ำมันน้อย ผมได้ใส่ไปหยดเดียว แต่นี้ถังพักมันใหญ่ โอเคครับ ตัดมาถึงตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ พอดีเมื่อกี้ไฟล์เครื่องเต็มแล้วไม่ได้เช็ค มันก็ ข้ามตรงตอนผมเดินระบบไป ก็มาดูตรงในส่วนของแสงเนาะ อันนี้ผมเอาหลอดออกปุ๊บ พอเอาหลอดเข้าใกล้ นะ